หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อยด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อม
จังหวัดพะเยาบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมการรักษาความสงบเรียบร้อยและการจัดระเบียบสังคมในช่วงเทศกาลลอยกระทงประจำปี 2567 วันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมการรักษาความสงบเรียบร้อยและการจัดระเบียบสังคมในช่วงเทศกาลลอยกระทงประจำปี 2567 ณ ลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองพะเยาโดยได้บูรณาการทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารตำรวจปปส.ภาค 5 หน่วยงานราชการในจังหวัดพะเยาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกว่า 350 นายออกปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่ในช่วงงานเทศกาลลอยกระทงซึ่งจังหวัดพะเยากำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 1-15 พฤศจิกายน นี้ที่กวานพะเยาซึ่งทำให้สถานบริการหรือสถานประกอบการที่เปิดให้บริการในลักษณะคล้ายกับสถานบริการโรงแรมและสถานที่พักไม่เป็นโรงแรมอาจจะมีการจัดกิจกรรมในช่วงเทศกาลดังกล่าวซึ่งประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากและอาจก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมปัญหาความเดือดร้อนรำคาญและอันตรายที่เกิดจากการเล่นดอกไม้เพลิงพลุประทัดและโคมลอยรวมถึงอาจมีมิจฉาชีพแอบแฝงเข้าไปประทุษร้ายต่อทรัพย์สินในสถานที่จัดงานต่างๆจังหวัดพะเยาจึงได้นำแนวทางตามข้อสั่งการของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยที่ได้เน้นย้ำจังหวัดดูแลความปลอดภัยของประชาชนในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงประจำปี 2567 โดยบูรณาการทุกภาคส่วนในการป้องกันและลดการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอุบัติภัยจากประทัดดอกไม้เพลิงพลุโคมลอยอุบัติภัยทางน้ำรวมถึงอุบัติเหตุทางถนนในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จึงได้มีการบูรณาการหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการกวาดล้างอาชญากรรมการรักษาความสงบเรียบร้อยและการจัดระเบียบสังคมในช่วงเทศกาลลอยกระทงประจำปี 2567 ดังกล่าว สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน